วันนี้ฉันสิพามาเฮ็ดหมกหน่อไม้เด้อค่ะ หมกหม้อนะคะ หมกหม้อ อันดับแรก น้ำมันมะกอก พริก กระเทียม ข่า ตะไคร้นะคะ ใส่ลงมาเลย คนจ้ะ ให้เกาแปะๆนะคะ หัน เป็นครัวตัวอย่าง ไม่ใช่ครัวตัวอย่างเลยดีกว่า ครัวจำลอง ครัวที่ไม่ใช่ครัวนะคะ คั่วไปเลยให้มันหอมๆ ทำสไตล์ tanny นะคะ เฮ็ดง่ายๆเด้อเธอ เครื่องบ่ครบอีกตามเคย <laughs> บ่มีหอดข้าวเบือได้สิหมกหน่อไม้ เดี๋ยวหาก่อน ทุกคน ฉันไม่มีข้าวเบือ แต่ว่าเดี๋ยวฉันจะใส่แป้งข้าวโพดเอานะคะ ให้มันเหนียวๆ สูตรประยุกต์นะคะ สูตรประยุกต์ ใครจะทำแบบไหนก็ทำไป แล้วใส่หมูค่ะ เอ้ย ของแท้ของจ้า เฮ็ดไปนำ กินไปนำ อันนี้คือก้อย ก้อยกับข้าวเหนียว แล้วปรุงค่ะ แล้วก็ดีดีดี น้ำปลา โอ้ย ที่อยู่ แล้วน้ำปลาแดก เติมน้ำนะคะ น้ำล้างครก ใส่หน่อไม้ลงไป ลงไปเลย อย่ามาดราม่านะคะ แต่ก็ตัวถีบกับสิวาย มันบ่มีเนาะ ก็เลยประยุกต์เอาค่ะ เผื่อมันจะข้น เฮ้ย มันข้นอยู่นะนี่ นั่นข้นเลย เติมน้ำ ให้มันสุกกันใหม่ รอสักพัก ใส่กะทิลงไปแล้วนะคะ แบบทีนี้ซิมเบิง เผ็ดเค็มนัวได้แล้วเธอ หอมกะทิมาก บัดทีนี้เคี่ยวให้มันเนิน ให้น้ำมันเหือดๆ จักหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ผักกัน ทุกคน น้ำเหือดแล้ว ว้าว ตกไหม ลดไฟ ลดไฟ แล้วก็ใส่ เกินยังเนี่ย ผักอีตู่ หอมหอมหอม หอมมากแม่ พี่โม เสร็จแล้วหมกหน่อไม้ ไม่มีใบยะนาง แล้วก็ไม่มีข้าวเบือนะคะ ก็เป็นหมกหม้อได้นะ หนืดๆ เนี่ย ใส่แป้งข้าวโพดด้วยค่ะ เด้อ นี่เสร็จแล้ว ไปรับประทาน มาหญิงเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว หมกหม้อหน่อไม้ หมกหม้อหน่อไม้ สูตรไม่มีข้าวเบือ แล้วก็ไม่มีน้ำยานางนะคะ แต่อร่อย อร่อยมาก <laughs> ทำเอง ชมเองค่ะ กิน มีทั้งข้าวสวย มีทั้งข้าวเหนียว เดี๋ยวให้มันเย็นก่อนสิ ต่วยข้าวเหนียว แบบ เผ็ดเค็มนัว ผักอีตู่ ผู้ใดบ่มีข้าวเหนียวให้ใส่แป้งข้าวเจ้าด้วยค่ะ หนืดคือกัน เหนียวคือกัน ความเหนียว ทำครั้งแรกนะคะ ปกติสิห่อหมกใส่ใบตอง ค่ะ คำสุดท้าย หมู หน่อไม้ ผักอีตู่